โอเควันนี้ทุกคนครับห่างหายกันมานานสำหรับโปรเจกต์เปลี่ยนไก่ให้เป็นเก่งด้วยความที่ผมยุ่งๆหลายๆเรื่องเนาะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ลงคลิปไอเดนน้อยลงเดี๋ยวจากนี้ไปจะพยายามลงคลิป iDentity V ให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องในคลิปคลิปนี้กันเลยดีกว่าโดยคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นยามหมายเลข ยี่สิบหก หรือว่าเจ้า bonbon ที่หลายๆคนเรียกกันก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ pro player guard twenty-six หรือว่าเจ้า bonbon ฮะแต่ก็พอจะมีประสบการณ์มาอยู่บ้างเลยอยากจะแชร์เทคนิคการเล่น bonbon สำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นยามหมายเลข ยี่สิบหก ว่าจะต้องเดินเกมแบบไหนนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีช่องของเรากันก่อนฮะและในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคแล้วตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับโดย perk หลักๆที่ผมจะใช้จะใช้เป็นบนและล่างนะมีกั้นหน้าต่างแล้วก็ Detention ตาแดงจริงๆแล้วผมเคยเล่นเซตที่ไม่มี Detention ตาแดงเนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรดังนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่สำหรับ guard twenty-six เนี่ยผมแนะนำให้พกตาแดง Detention ไปด้วยนั่นเองครับส่วน skill พิเศษผมก็จะหยิบมาเป็นทางด้านของ teleport เนาะตรงนี้ระวังตรงมานิดนึงครับเล่น Hunter ต้องพยายามอ่านเกมตลอดเวลาครับว่า survivor จะทำอะไรครับ step การวางระเบิดง่ายๆครับเมื่อวางไปแล้วให้นับ หนึ่ง สอง แล้วก็วางครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะวางลูกแรกไปก่อนครับพอวางเสร็จปุ๊บนับ หนึ่ง สอง แล้วก็วางครับมันจะทำการ sync ระเบิดโดยพอดีครับแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะรีดทางด้านของแผลของ survivor ได้ครับ ตรงนี้เขาฉีกไปด้านขวานะ เรารอระเบิดนิดนึงครับวางลูกแรกไปปุ๊บนับ หนึ่ง สอง แล้วก็วางครับนี่ครับแค่นี้ step ง่ายๆในการ sync ระเบิดในการวางระเบิดสองลูกต่อกันครับคราวนี้เรามาดูวิธีการโซนเก้าอี้จรวดกันบ้างครับหลายๆคนขนานนามว่า bonbon หรือ guard twenty-six เป็นตัวละครที่โซนเก้าอี้ได้โหดมากๆแต่ก็จะมีทางด้านของ pro player หลายๆท่านหลายๆคนครับที่เขาจะไม่วางระเบิดตรงเก้าอี้จรวดเขาจะใช้ระเบิดเนี่ยในการไล่ล่าคนที่จะมาช่วยแทนแต่สำหรับมือใหม่หรือใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้วางระเบิดที่เก้าอี้จรวดไปด้วยก็ดีครับหรือถ้าเกิดระเบิดมันเหลือเนี่ยก็วางไปที่เก้าอี้จรวดเลยแล้วก็อย่าลืมวางทางด้านของ remote controller bomb หรือว่าระเบิดแบบกดได้ไปด้วยครับเวลาเขามาช่วยกันจากเก้าอี้จรวดเนี่ยเวลาเรากดระเบิดมันจะทำให้คนที่ถูกช่วยและคนช่วยจะเจ็บไปอีกคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตอนนี้มีเครื่องสั่นครับเราโยนระเบิดไปโซนนิดนึงครับเวลาโซนเครื่อง Cypher เนี่ยก็ใช้ระเบิดห้าวินะส่วนโซนเก้าอี้ก็ใช้สี่สิบวิไปเลยครับตรงนี้วางหนึ่ง สองแล้วก็วางอีกหนึ่งลูกครับนี่ฮะจะเป็นการรีดทางด้านของแผลคนมาช่วยได้ครับเข้ามาใกล้ๆก็วัดดวงกันเลยครับถ้าเกิดเขาจะช่วยเราก็ตีติดเธอแล้วช็อกไปแบบนี้ได้เลยเช่นเดียวกันครับจังหวะหน้าเก้าอี้เนี่ยมันคือจังหวะวัดใจเหมือนกันครับแบบเมื่อสักครู่เนี่ยต้องบอกว่าเชียร์ลีดเดอร์เขาเจ็บแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเขาก็ต้องช่วยเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเขายังยึกยักอยู่อาจจะโดนระเบิดแล้วก็ช่วยไม่ได้ก็เป็นไปได้นั่นเองครับตรงนี้กลับเข้ารหัสไปแล้วหนึ่งคนครับจับทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์มาวางอีกหนึ่งคนครับเมื่อจับวางเรียบร้อยก็ทำการเซตระเบิดเหมือนเดิมครับสำหรับทางด้านของใครที่ไปไล่ล่าไม่ค่อยโหดหรือว่ายังวางระเบิดไม่ค่อยแม่นเนี่ยก็ได้นำวางระเบิดตรงบริเวณเก้าอี้จรวดไปเลยครับทางด้านของ survivor เวลาจะมาช่วยเขาก็จะค่อนข้างลังเลพอสมควรเลยนั่นเอง ตรงนี้วางให้มันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดครับแล้วก็ตีตัสยังเด้งกันอยู่ครับก็ไม่ต้องฉีกไปไหนไกลนะเป็นลัคกี้กายจ่ายโพชดอนวอตครับ ก็ดักตีนิดนึงก็ได้ครับหรือว่าจะรอเขาช่วยก็ได้นะตรงนี้ตีโดนครับช่วยขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยกดระเบิดอีกหนึ่งครั้งบูมเข้าไปฮะเห็นไหมฮะเขาจะเจ็บอีกคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนนี้พอเขาเจ็บ เจ็ดสิบห้า แล้วเราโยนระเบิดอีกหนึ่งครั้งเขาก็จะล้มลงนอนอยู่กับพื้นโดยทันทีเลยนั่นเองครับ ตอนนี้รูปเกมเหมือนจะเป็นทางด้านของ Hunter แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยครับโอกาสเก็บสี่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะการ sync ระเบิดอย่างที่ผมบอกไปว่าจะต้องนับ หนึ่ง สอง แล้วก็วางถูกต้องไหมฮะแต่ว่าทางด้านของระเบิดลูกที่หนึ่งและลูกที่สองเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรอยเส้นสีแดงหรือว่าต้องมีเส้น sync กันด้วยนะถ้าเกิดมันไม่ sync กันเนี่ยมันก็จะไม่มีการเชื่อมต่อแล้วก็จะระเบิดคนละเวลานั่นเองฮะตรงนี้ไล่มาครับเนี่ยฮะมันจะมีการ sync ตรงนี้แล้วก็จะระเบิดพร้อมกันนั่นเองถ้าเกิดเราปาไปแล้วแล้วเขาหลบได้เนี่ยเราสามารถใช้ทางด้านของตัวรีโมทคอนโทรลเลอร์ bomb หรือว่าระเบิดแบบกดได้นะอย่างจังหวะนี้เขาก็โดดข้ามหน้าต่างไปเราก็ใช้การกดระเบิดได้เลยฮะมันก็จะไม่ต้องรอเวลาสองวิสามวิสี่วินั่นเองระเบิดหลักๆผมจะใช้อยู่ที่สองวิและห้าวิเป็นหลักนะครับก็อยู่แล้วแต่สถานการณ์นั่นเองครับ ตอนนี้จะมาวางเก้าอี้จรวดครับผมจะขออนุญาตไม่ตัดคลิปนะจะได้ดูรูปเกมกันทั้งหมดเลยมันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่เราจะกันทางด้านของคนป่าไวดิ้งได้รวมถึง forward ได้ด้วยครับทางด้านของตัวลูกระเบิดนะเดี๋ยวผมจะเอาอีกหนึ่งเกมที่มี forward มาให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ตรงนี้ remote controller bomb ของเรายังติด cooldown อยู่นะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองไม่วางระเบิดแบบกดให้ทุกคนได้ดูนะเวลาเขาจะมาช่วยเนี่ย survivor ก็จะช่วยกันง่ายครับถึงแม้ว่าเราจะวางระเบิดสองวิเพิ่มเติมไปเนี่ยโอกาสที่จะไม่โดนมันก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกัน เวลาวางระเบิดต้องใจเย็นๆนิดนึงครับพยายามหันหมุนทิศทางนิดนึงครับกดแช่กดค้างกันเอาไว้ได้ครับถ้าเกิดเรากดรัวๆเนี่ยมันมีโอกาสไม่โดนค่อนข้างสูงเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นมุมแคบๆครับปาอัดทางด้านของตัวแผงไม้ไปได้เลยนะแล้วก็วางอีกหนึ่งลูกครับจะเรียกบาดแผลได้ครับพอเขาเดินวนกลับมาก็โดนระเบิดไปอีกหนึ่งรอบแค่นี้เองง่ายๆครับพยายามบีบลายทางเดินของตัว survivor ให้ได้มากที่สุดนะครับ คราวนี้ถามว่าตัว bonbon กับทูดี้ซิกเนี่ยแพ้ทางตัวละครไหนบ้างหลักๆก็จะแพ้ทางด้านของเจ้าโจรนะทางด้านของตีฟนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเอชาร์เต็ดหรือว่าแพทริเซียครับ ทางด้านของตัว bonbon ค่อนข้างจะสู้ยากพอสมควรครับ เหมือนแม่มดสาวเนี่ยเวลาเขาโดนระเบิดติ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ชาร์จหนึ่งชาร์จครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยสาวเราได้เรื่อยๆนั่นเองครับเวลาเจอแพทริเซียอาจจะต้องฉีกไปไล่คนอื่นก่อนเนาะ ส่วนทางด้านของตัว forward เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกที่นี่อีกหนึ่งรอบนะว่าต้องทำยังไงนะ ตรงนี้ก็วางดักลายไว้ก่อนถ้าเกิดจังหวะไหนตีได้ตีนะครับไม่ต้องไปอีโก้สูงว่าจะต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวนะ ทำยังไงก็ได้รีดแผลของเขามาให้ได้เร็วที่สุดครับ ตรงนี้เขาได้ต้องฉีกออกข้างนอกแล้วเพราะว่าผมวางระเบิดดักไว้ข้างบนนะโอเค ไลเบเดอร์ถ้าเกิดเราวางมั่วๆเนี่ยมันจะไม่โดนอ่ะ ตีดักได้นะโอเคสวยครับ พยายามอ่านเกมเรื่อยๆครับทางด้านของ Hunter ครับผมว่าประสบการณ์เป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะว่าผมไม่ใช่คนที่เล่น bonbon แบบเทพอะไรขนาดนั้นนะอย่างน้องอาร์ตี้เนี่ยเขาเล่นจนถึง Hydra นะโดยทางด้านของตัว bonbon ของเขาครับเขาก็มีมาแชร์เทคนิคบ้างครับอันไหนทำได้ผมก็มาแชร์ทุกคนนะอันไหนทำยากก็อาจจะไม่ได้มาแชร์ครับ ด้วยความที่เราอยากจะแนะนำคนที่เพิ่งเริ่มเล่นครับหรือว่ามือใหม่นั่นเองครับ นี่วางระเบิดดักไปเรื่อยๆครับ บีบมันไปครับ เรียบร้อยร่วงกันมาแล้วก็ลัคกี้กายก็ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ พยายามมองหาเครื่องสั่นกันไว้ด้วยครับมองหาเครื่องสั่นมองหาอีกานะฮะว่าเครื่องสั่นตรงไหนอีกาไปตรงไหนตรงนั้นก็จะมีโอกาสมีคนอยู่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เดินเช็คกันหน่อยครับจริงๆจังหวะนี้เราควรจะหาอีกคนให้ได้ก่อนนะแต่ว่าผมอยากจะเร่งเกมนิดนึงครับเพราะว่า อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูสักเกมสองเกมสามเกมอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ทุกๆเกมก็จะเปลี่ยนทางด้านของ skin แล้วก็เครื่องประดับไปด้วยเนาะ ตรงนี้หูไม่ขึ้นนะครับ เดินหากันไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดมีการช่วยเกิดขึ้นก็ค่อย teleport ไปครับ ตรงนี้มีตีตัดเด้งครับอ่ะโอเคเจอลัคกี้กายแล้ว น่าจะเติมเลือดหรือเปล่าโอเคจ่ายปืน น่าจะฮิวเสร็จโอเคฮิวเรียบร้อยครับไล่กันใหม่ครับ ไม่ยากนะท่านของ bonbon ครับแล้วก็ในด่านนี้เนี่ยก็จะสู้ได้ด้วยความที่เรามีตัวกั้นหน้าต่างด้วยนะครับ ไล่ปีไปครับเขาก็น่าจะ พยายามยื้อเวลาลงท่อแหละจ่ายไฟวิวเอฟเฟกไปครับ ปาระเบิดไปหนึ่ง ยับยับเลยครับตรงนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่ารอดยากครับเดี๋ยวต้องเอารีโมทคอนโทรลเลอร์ bomb ดักตรงหน้าต่างนิดนึงนะ เผื่อตรงนั้นมันมีท่อครับถ้าเกิดเขาเดินไปเราก็บึ้มได้ครับอ่าเนี่ยครับก็ยืนจุ่มอยู่ครับน่าจะยอมนะครับ โอเคตรงนี้เก็บสี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับเกมที่สองกับเทคนิคการเล่นกาทวีซิกหรือว่าเจ้า bonbon ครับ มาครับตอนนี้เรามาอยู่กับสนามแข่งม้าเครเบอร์ครับแล้วก็ skin bonbon รอบนี้ผมจะใช้เป็นโมโนคูมาพร้อมกับเครื่องประดับของเขานะครับเครื่องประดับระดับ เอส เอส นั่นเอง ตอนนี้มีติดตัดเด้กันอยู่ครับยังคงใช้เทคนิคเดิมครับวางระเบิดไปแล้วนับหนึ่ง สองแล้ววางอีกหนึ่งลูกครับจะเป็นการเรียกแผลได้เนาะพยายามเก็บ stack ทางด้านของลูกระเบิดให้ได้สองลูกเป็นอย่างน้อยนะจะได้ทำการซิงระเบิดได้ครับวางลูกแรกไปก่อนนับหนึ่ง สองแล้วก็วางครับ นี่ฮะจะเรียกแผลได้ วางระเบิดลูกแรกไปหนึ่ง สองวางครับอืมอันนี้เขาหลบได้นะตีสวนไปโอเคสวยครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะอาจจะมีมุมมี area บางจุดครับที่ทางด้านของ survivor ที่เขาจะยังคงหลบได้บ้างครับ ตรงนี้ขวามือมี Mercenary ครับเราไล่คนเดิมครับเดี๋ยวปาระเบิดดักแล้วเดี๋ยวโดดลงไปข้างล่างนะเราอะ ดักไว้โดดลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวอาจจะต้องจ่าย item แล้วหรือเปล่าวางระเบิดหนึ่ง สองวาง แค่นี้ครับง่ายๆสำหรับการวางระเบิด เทคนิคในการเล่น bonbon ครับบอกเลยว่าง่ายมากครับแล้วก็สำหรับทางด้านของ bonbon ก็ จะชนะทางหลายๆตัวนะอย่างเช่นทางด้านของเอ่อเซียผู้อย่างรู้ครับหรือว่าจะเป็นตัวที่แบบทดแผลได้อย่างบาเมดเอด้าเมอร์เซนารี่อะไรพวกนี้ครับทางด้านของ bonbon ก็จะชนะทั้งหมดเลยนั่นเอง step เดิมครับวางทางด้านของตัวระเบิด สี่สิบ วิไว้ก่อนครับแล้วก็วาง remote controller วางไปหนึ่งตรงนี้วางดักตรงเครื่องเร่งนิดนึงครับ ด่านนี้ผมว่ายังต้องปรับสมดุลอีกประมาณหนึ่งเลยนะทางด้านของตัว Develop ครับ มีติเนตัสเด้งขึ้นมาเดี๋ยวต้องมาดูยังไงครับเดี๋ยวให้เขาช่วยนะแล้วเดี๋ยวผมจะกด remote controller bomb ให้ทุกคนได้ดูครับ เขาจะเจ็บ เจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้นครับนี่ฮะ พอเขาเจ็บ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมเราก็ไล่ระเบิดอีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับทางด้านของตัวผู้ป่วยก็จะล้มลงน้อยอู้คราวนี้เขาติดเนาะ เดินตีได้ครับจังหวะไหนตีได้ตีนะจังหวะไหนระเบิดได้ระวังระเบิดนะครับไม่ต้องอีโก้เยอะครับ เดี๋ยวผมไปวางตรงเครื่องตัวเร่งหน่อยฮะเครื่องใหญ่นะ ถ้าเกิดเขาปั่นเครื่องใหญ่เสร็จเนี่ยเขาจะได้ความเร็วในการถอดรหัสเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเครื่องทุกคนนะครับ จับมาโซนกันไว้ก่อนนะฮะอุ้ย คือแตกก็หรอเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเฟสครับไม่ได้มองว่าผู้ป่วยเขาแตกแล้วนะไม่งั้นก็วางตรงจุดอื่นนะครับ เอ่อตัวนี้มีเครื่องสั่นครับเทได้ครับ มาดูว่าจะเจอกับตัวไร่และก็เจอ Mercenary ครับ Mercenary ก็เวลาเจอก็วางระเบิดไปดักๆไว้นิดนึงครับบีบให้เขาจ่าย item ให้ได้มากที่สุดเนาะ เห็นไหมอืมมันมี gap นิดนึงก็หลบได้ โอเคยี่สิบห้าตีไปอีกหนึ่งทีเป็นเจ็ดสิบห้าครับ คราวนี้พอเราตี Mercenary หนึ่งรอบเขาก็จะล้มแน่นอนครับ พวกตัวทดแผลก็จะค่อนข้างแพ้ทาง bonbon แหละฮะ เดินไล่กันมาต่อมีโอ้แมสนี้เล่นยากนะ เดี๋ยวผมลองดักอยู่ครับตรงนี้เล่นยากครับตรงนี้เล่นยากเลยแหละ โอ้แล้วเขาหลบระเบิดดีด้วยครับ ต้องเคลียร์ไม้ครับแล้วก็ต้องกั้นหน้าต่างนะไม่งั้นเราจะไล่ไม่ได้นะครับ หน้าต่างไปอีกหนึ่งโอเคไล่ตามกันต่อครับ ส่วนเรื่อง perk เนี่ยเพื่อนๆปรับแต่งกันได้นะครับอุ้ยผมระเบิดไม่โดนทุกคน งานงอกแล้ว แต่ว่าเครื่องยังได้แค่หนึ่งเครื่องนะครับ งานจะงอกนะเดี๋ยวไล่ก่อนครับทิ้งระเบิดโอเคสวยเจ็บร้อยเปอร์เซ็นต์ครับล้มแน่นอน อีกสองเครื่องน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับเสร็จอีกหนึ่ง ไปวางโซนตรงเครื่องของ Mercenary นะครับ เวลาอุ้ม survivor ได้ครับพยายามเอาไปโซนตรงเครื่องที่มันมีเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะไม่ว่าจะเล่น hunter ตัวไหนก็ตามครับ วางกันไปมีอู้รอบนี้เข้ามาเร็วเนาะ เดี๋ยวลองมาลองดักดูว่าจะได้ Terror ไหมนะ บุ้มหนึ่ง วางต้องตีครับบูมเข้าไปโอเคสวยคือถ้าเกิดเขาเจ็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยคือโอกาสที่เขาจะดึงเลยเนี่ยมีค่อนข้างจะสูงมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเขายึกยักอยู่โดนระเบิดอีกหนึ่งลูกเขาโดนตียังไงเขาก็ร่วงครับดังนั้นจำไว้เลยครับถ้าเกิดเราเรียกแผลยี่สิบห้าได้เนี่ยแล้ววางระเบิดไว้ที่เก้าอี้จรวดนะมีโอกาสที่เราจะได้ Terror Shock ค่อนข้างจะสูงเลยฮะ นี่ผมวางดักไว้ก่อนนะเป็นทนายครับที่จะเข้ามาช่วยนะ เพราะว่าหูมันขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาจะมาช่วยเดี๋ยวผมอุ้มนะ วางระเบิดดักก่อน ขอสักแผล ขอสักแผลไม่โดนนะ รอบนี้ผมวางไม่ดีนะครับผมวางไม่ดีเอง จับอุ้มครับแล้วก็ตีนะตีแล้วไล่ต่อเลยนะครับ หนึ่งโบ้งสวยเขาต้องช่วยแน่นอนตีอีกหนึ่งโบ้งเรียบร้อยครับ วางทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ครับแล้วก็จัดทนายไปวางครับ อันนี้คือชนะแล้วนะ คือช่วยขึ้นมาก็ยากแล้วโอเค Terror Shock ไปอีกหนึ่ง เชียร์ลีดเดอร์โดน Terror Shock ไปสองแล้วครับจบเกมครับเกมนี้ค่อนข้างจะเร็วนะเดี๋ยวไปดูกันต่อกับเกมที่สามครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็อยู่ในด่านโรงพยาบาลพระฤทัยครับที่เลือกเกมนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันมี forward หรือว่ากองหน้าอยู่ครับ จะได้เห็นเทคนิคในการแก้ทางการพุ่งชนของ forward ไปด้วยในตัวครับ แล้วก็เจอกองหน้าสักคนแรกด้วยนะตรงนี้ไล่มา เดี๋ยวผมจะไม่ได้นะ อาจจะต้องเคลียร์ไม้นะฮะจังหวะนี้เพราะถ้าเกิดไม่เคลียร์เนี่ยเขาจุกวนเรื่อยๆเลยนั่นเองแล้ว forward เขาก็เป็นตัวละครที่ สามารถที่จะกระโดดข้ามแม้ข้ามไม้ได้ค่อนข้างจะเร็วครับ ไล่ตามกันไปยาวๆครับส่วน skin ก็เป็นเป็ดน้อยบีดักสีเหลืองครับ ออกมาโอ้มีระเบิดตรงนี้เป็นเซียผู้อย่างรู้สำหรับทางด้านของเซียเนี่ยก็จะแพ้ทาง bonbon อยู่แล้วครับ เวลาเขาเรียกนกเนี่ยเราสามารถใช้ระเบิดเคลียร์นกได้เลยเนาะ บุ้มอืมเรียบร้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดดไปครับผมล็อกหน้าต่าง แล้วก็มันจะมี step การวางระเบิดแบบสามลูกด้วยฮะวางลูกแรกไปก่อนครับแล้วก็วางลูกสองต่อเลยนะแล้วก็วางลูกสามต่อแบบติดๆเลยครับสามลูกติดเนี่ยมันก็จะทำให้ทางด้านของ survivor หลบยากครับเนี่ยเคลียร์นกไปแล้วก็ตีกันไปครับเจ็บเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเทคนิคการวางระเบิดแบบสามลูกนะครับ remote controller bomb บีบมาให้เขาออกลายซ้ายครับถ้าเกิดเขาเข้าโรงพยาบาลได้เราเล่นเหนื่อยนะ ปาระเบิดดักไว้ก่อน ตีได้ตีนะครับอืมโดนพอดี คราวนี้เรามาดูเทคนิคในการกัน forward ครับให้ตั้งเวลาระเบิดเป็นห้าวินาทีจากนั้นก็วางไปที่คนที่นอนอยู่ฮะพอระเบิดถึงสองวินาทีสุดท้ายให้เราจับฮิ้วขึ้นมาครับ forward เวลาพุ่งชนเขาจะพุ่งชนมาแล้วจะโดนระเบิดพอดีครับตรงนี้ตีสวนก่อนได้ครับ จังหวะแรกเขาไม่ได้ชนนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจังหวะต่อไปเขาจะชนหรือเปล่าครับคือให้เราโอ้คนนี้เขาชนเลย เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตไล่แป๊บนึงก่อน โอเคสวยครับติดแล้วแอฟฟอร์ดไป ก็คือเวลามีคนล้มให้เราตั้งระเบิดเวลาเป็นห้าวินาทีนะครับ แล้วก็วางตรงคนที่ล้มเลยพอระเบิดเวลามันนับถอยหลังห้า สี่ สามและก็สองพอสองปุ๊บให้เราหยิบทางด้านของ survivor ขึ้นมาเลยเวลา forward เขาพุ่งชนเนี่ยระเบิดมันจะทำงานพอดีนะครับตอนนี้มี forward standby อยู่ใกล้ๆครับ เหมือนเขาจะไม่ชนนะเดี๋ยวผมขออุ้มเลยแล้วกันนะโอเคเขาโดนเราเบิดไปอีกติ่งหนึ่งครับถ้าเกิดพุ่งมาเราตีสวนได้นะพุ่งมาสวยครับ คือ forward ไม่ ไม่ได้ตาม step อ่ะเออผมก็เลย ทำให้ทุกคนดูไม่ได้นะเอาเข้าใจหลักการง่ายๆก็คือเวลาเจอ forward ให้ตั้งระเบิดเวลาห้าวิพอมานับห้า สี่ สาม สองพอสองปุ๊บเราอุ้มเลยครับ ประมาณนั้นนะ มีคาร์บอยนะใกล้ๆครับ คือผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นจังหวะที่แบบ forward พุ่งมาแล้วมันโดนครับแต่ว่า forward คนนี้เขาไม่ยอมพุ่งนะ ตีไปโดนคาร์บอยครับไล่ตามกันใหม่ครับเหลือสามเครื่องครับเจ็บกันอยู่สามคนแล้วก็เสียเป็น phase สุดท้ายนะ เกมนี้ โอ ที พี เข้ามาด้วยกันนะครับผมเพิ่งเห็นนะ โอเค โดนระเบิดไป ไล่ตามต่อครับ remote control bomb มีอยู่ในมือครับบูมกลายเป็นโกโก้ขันแค่นี้เอง มี forward standby ครับวางห้าวิเหมือนเดิมครับพอระเบิดเหลือ หนึ่งถึงสอง วินาทีสุดท้ายให้เราอุ้มทางด้านของ survivor ที่ล้มขึ้นมาได้เลยครับ forward พุ่งมาชนก็จะโดนระเบิดแบบนี้ครับแล้วเขาจะชนเราไม่ได้นะ นี่ก็คือเทคนิคเวลาเจอ forward นั่นเองครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ จะวางเก้าอี้จรวดกันไปกับกระดาษไปหนึ่งครับมองหาเครื่องสั่นๆครับมีตีตัดเด้งอยู่ใกล้ๆครับ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นเทคนิคในการกัน forward ไปแล้วนะครับ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆนะอันนี้คือผมได้เทคนิคมาจากน้องอาร์ตี้นะ ก็ต้อง thank you นะครับขอบคุณอาร์ตี้มากๆนะฮะ และตามต่อครับมี forward แล้วก็มีคาร์บอยครับ forward เจ็บอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บูมเข้าไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พยายามใจเย็นๆครับในการซิงระเบิดนะถ้าเกิดคุณใจร้อนคุณวางมั่วเนี่ยมันจะเรียกแผลไม่ได้ครับหนึ่ง สองวางบูมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี remote controller bomb ครับถ้าเกิดเขาจะหนีเรากดระเบิดอีกหนึ่งครั้งครับแค่นี้เองง่ายๆฮะ อ่าหูขึ้นระวังคาร์บอยโอเคมีคาร์บอยมา standby ครับ ไล่ระเบิดไปก่อนนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องวางครับเดินเดินไปนิดนึงครับพยายามหา cover ไปเรื่อยๆนะพอหลุด cover ก็ต้องวางครับวางไปก่อนหนึ่งจังหวะ บีบคาร์บอยให้ออกไปครับ forward ก็พยายามที่จะหนีนะน่าจะวางได้ครับ อืมเขาดึงว่าวนะโอเคสวยครับ จังหวะนี้สวยจังหวะนี้สวย เหลือสามเครื่องครับบอกเลยว่าเครื่องจะถูก freeze ไว้ตอนนี้เหลือสองเครื่องละ โดนระเบิดไปหนึ่งวางระเบิดหนึ่งสองวางอืมเขาใช้ไฟวิวหลบครับ สำหรับทางด้านของตัว bonbon กรณีที่แพ้ทางนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ bonbon จะไม่ชอบการขาย phase เข้าใจคำว่าขาย phase ไหมหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจับคนแรกวางเก้าอี้ได้เร็วเนี่ย survivor เลือกที่จะขาย phase ไม่ไม่ช่วยใน phase แรกเนี่ย โอกาสที่ bonbon จะเสมอจะมีค่อนข้างสูงมากขึ้นนะครับ เพราะว่า bonbon จะโหดในกรณีที่ตัว skill ของเขาปลดล็อกขั้นสุดนั่นเองตรงนี้ไล่มาตีได้ตีนะ อืมเขาดึงว่าวอีกหนึ่งรอบครับ จะหลุดนะ forward มันไกลเกินอ่ะ เดี๋ยวผมขอไล่คาร์บอยไปเลยแล้วกันนะเพราะถ้าเกิดเดินไปยังไงหลุดแน่ครับ forward เขาจะมีความสามารถในการดิ้นเร็วด้วยโอเคสวย ต้องหยิบคาร์บอยครับ อืมตรงนี้มันเครื่องสั่น ติดนิดนึง เขาออกแล้วครับการ์เดเนอร์ ต้องเอาคาร์บอยครับ เพราะว่า forward ยังไงก็หลุดแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าอี้ก็ไกล ไกล โอ้โหแล้ว การ์เดเนอร์แสบนะพังเก้าอี้ด้วยครับ คือเวลา bonbon เขาปลดล็อก skill ขั้นสุดระเบิดของเขาจะไกลขึ้นครับระยะมันจะไกลมากๆเลยอะ แล้ว survivor ก็จะหนียากมากๆเลยเช่นเดียวกันครับ forward มีการช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ตีตันยังเด้งอยู่เป็น Gardener เข้าช่วยครับวางระเบิดหนึ่งตอนนี้เขาเรียกก่อครับวางระเบิดสอง เอาใหม่ครับ ว่างบุ้มโดนแน่นอน วางระเบิดหนึ่งสองว่าง นี่ครับเรียกแผลไปว่างตีเข้ามาโดนระเบิดนะโอเค ตอนนี้ช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับโอเคสวย เมื่อกี้ทางด้านของ Gardener เขาก็รอจังหวะอยู่นิดนึงครับแล้วก็เขาค่อยเข้ามานะถ้าเกิดเขาเข้ามาเลยเนี่ยเขาจะโดนระเบิดเราครับ วางไป อันนี้ก็จะเป็นเกมที่สามแล้วครับที่เรามาแชร์เทคนิคครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะว่าพี่ไม่ใช่ pro player ผมไม่ได้บอกว่าผมเล่นเก่งระดับเทพครับผมแค่อยากแชร์เทคนิคสำหรับคนที่อยากจะเล่น Hunter ครับเพราะว่าช่วงหลังๆ Hunter เล่นยากมากนะเครื่องก็เร็ว survivor ก็สารพัด ความสามารถนะครับ อืมไม่โดน ไม่โดนเฉยไม่มีจ่ายไฟวิวด้วยโอเค อืม ดึงแส้พอดีครับ นี่ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับชิวๆเนาะทุกคนก็น่าจะรู้ step แล้วแหละว่าจะต้องเล่นยังไงนะครับ นี่โอเคสวย forward ไม่น่าจะเหลือบอลละถ้าเกิดเหลือก็เหลือไม่พอชนครับ อย่างที่ผมบอกไปครับสิ่งสำคัญของคนที่เล่น Hunter หรือนักล่าจำเป็นที่จะต้องอ่านเกมตลอดเวลาครับ ว่าจังหวะนี้ survivor ทำอะไรไป regroup heal ไหมหรือว่าเขาจะเข้าช่วยสองคนเขาจะเข้าช่วยหนึ่งคนต้องอ่านเกมตลอดเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆไปต่อจ้าโอเค ปาดักไว้นิดนึงครับ โดดลงมาด้านล่างไม่ต้องรีบครับค่อยๆนวดไป เดินเดินเดิน ทางด้านของบีดักก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะที่ผมว่าสวยมากๆนะครับ ผมก็ถอดเก้าอี้ไว้เยอะมากเลยวะเครื่องนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีเต้นด้วยเต้นแก้เขินเขาเรียกว่าเต้นแก้เขินทุกคนยังไงก็แพ้อยู่แล้วครับแต่ว่าคนนี้เหมือนจะหลบระเบิดโอเคอยู่นะ จ่ายไฟวิวด้วยตีสวนไปจังหวะแรกไม่ได้ครับ ก็มีจังหวะที่เขาหลบระเบิดสวยอยู่ครับทางด้านของการ์เดนเนอร์นะแบบว่ามุมเล็กๆมุมแคบๆที่เขาหลบได้หมดเลย เรียกเกาะ ขอสักแผล เจ็บไปเจ็ดสิบห้าครับ โอ ที พี ตอนนี้เรามี remote controller bomb อยู่ครับ ถ้าเกิดวางแม่นๆระเบิดแม่นๆนี่ก็จะทำให้เขาล้มได้ง่ายครับ เปิดไป แล้วก็ช่วงนี้เอาตรงๆผมก็ตื้อๆเรื่องไอเดนเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรออกมาถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอยากจะดูอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ครับ ว่าอยากดูตัวละครนู้นนี้นั่นนะฮะหรือว่าเทคนิคต่างๆครับผมก็จะมาแชร์ให้ครับ แต่อย่างที่บอกนะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่งทุกตัวครับพอเล่นได้พอเล่นได้ครับ มองเครื่องสั่นโอ้ Forward เขาจะหาไซลิงได้ดิ ขอเดินเช็คนิดนึงครับ ทางด้านของ teleport จะใช้งานไม่ได้ครับ แล้วก็ perk ที่น้องอาร์ตี้เขาเคยแนะนำผมมานะครับ ก็จะเป็นเหมือน มีสายบนครับ แล้วก็กระจายเป็นแบบใยแมงมุมนะครับ แต่ว่าผมไปลองเล่นแล้ว ผมรู้สึกว่ามันตึงมือเกินไปหน่อย ก็เลยแบบว่าเออมาปรับแต่งนิดๆหน่อยๆครับ เอาตาแดงมาครับ มีกั้นหน้าต่างนิดนึงครับ แล้วก็หน้าเก้าอี้แตกเร็วนะครับ เลือดไหลเร็วมาครับ โอ้แล้ว forward ไม่เข้านะอ๋อมีฮิวครับ ฮิวตัวเองเรียบร้อย ตรงนี้ทางด้านของ Gardener เขาก็ไม่รู้ครับ เดินไปเดินไป เรื่อง perk เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งตามสไตล์ของตัวเองได้นะครับผม แล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยใครที่มีเทคนิคอะไรมาแชร์กันได้นะ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้เก่งที่สุดครับ เจอ forward Iron Dash โอเค ไอเทมได้หมดแล้ว Iron Dash ก็น่าจะมีปอกเดียวแหละ แล้วตอนนี้ Gardener ลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตัวระเบิดหนึ่งอืมสวนอู้สองปอกเหรอ ลูกก็มีปอกเดียว ไล่ไปครับ ไล่ใหม่ไล่ใหม่ไล่ใหม่ อย่างที่บอกไปว่าในโรงพยาบาลก็จะเล่นเหนื่อยพอประมาณครับ แล้วก็ด่านไหนที่เหมาะกับเล่น bonbon บ้างก็ด่านเล็กๆกลางๆเล่นได้ครับ Red Church อ่า Factory Sacred Heart Hospital พวกนี้เล่นได้ครับ ไอ้ด่านใหญ่ๆแบบไชน่าทาวน์มูลลิตหรือว่าปาพวกนี้เล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันเหนื่อย เพราะว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นเครื่องเร็วไง หนึ่งสองว่าง โอเคสวย บีไปเรื่อยๆครับเหลือเครื่อง Cypher เครื่องเดียวครับ แต่ผมว่าชนะได้อยู่นะ อยู่ที่ว่าจะชนะสามหรือสี่แค่นั้นเอง ว่าง บูม สิบห้า อย่างที่บอกครับ forward ก็จะมีความสามารถในการที่กระโดดข้ามแม้ข้ามไม้ได้เร็วครับ รวมไปอีกหนึ่ง เครื่องจันๆก่อน แต่บอกว่ายังติด cooldown อยู่ดีนะ เคลียร์ไม้ครับ เวลาว่างๆพยายามเคลียร์ไม้ พยายามทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ ทางด้านของตัว Hunter นะ อย่าไปยืนจุ่มธรรมดาครับ ทางด้านของ Gardener ใช้ Exit Pass หรือว่าลุกเองขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ นิ่งจัง อย่าบอกนะว่าเติมเข็มอีกคนหนึ่งอะ Forward น่าจะยังลุกได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด แล้วก็ อย่างที่บอกครับ อยากดู Hunter Survivor อะไรขอมาได้เลยนะ skin ไหนก็ request มาได้ครับ หรือว่าอยากจะแบบชอบไหมแบบว่าแบบรวมหลายๆ skin ในคลิปเดียวแบบคลิปนี้ฮะ คลิปนี้ผมก็ทำให้ดูสาม skin นะ มี skin เป็ดนะฮะ มี skin เจ้าหมีติ่มซำนะ แล้วก็มีทางด้านของโมโนคูมาฮะ ก็เป็นสาม skin ที่ผมชอบที่สุดนะสำหรับทางด้านของกาทวิลิซิกครับเอ้ย เอาอย่างนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย คือเงียบมากเลย ฮัลโหล ไม่สั่นไม่อะไรเลย คือ teleport พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เห็นเครื่องสั่นนะ สั่นไหม นิ่งเกิน นิ่งเกิน ตอนนี้ไม่มีเก้าอี้ ยังมีตัวอื่นอีกครับ เดินยาวๆมันจะหลุดนะถ้าเกิดเดินไปถึงตัว L ครับ ก็ต้องมาไล่ก่อนแหละ หูขึ้น รอยเท้ามี ปาระเบิดไปแน่เต้นแก้เขินเต้นแก้เขิน เคยเป็นไหมครับ เวลาจะแพ้แล้วนี่ต้องเต้นแก้เขินไว้ก่อน ผมเจอบ่อยมากเลยอะ เวลาบางทีแบบฝักมือเรียกก็มีนะ มีขวักมงฝักมือเรียกก็มี แอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ โอ้มีน้ำหอม บูม กลับมา กลับไหมไม่กลับ นี่ครับ เล่นดีนะ เล่นดีใช้ได้เลย ไล่ไปจ้า บอกต้องรีบบอกต้องรีบ หนึ่งสองว่างเบี้ยว <laughs> ไม่โดนเบี้ยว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 เขินเลยเขินเลย โอเคเรียบร้อยเกมนี้ก็น่าจะเก็บสี่อีกหนึ่งเกมนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคไปไม่มากก็น้อยครับสำหรับการเล่น bonbon หรือโอกาสทวิตซิครับผมคลิปได้อยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงบ๊ายบายสวัสดีครับ